สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot 99 สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันในคลิปของไพ่เล่าเรื่องค่ะ ความนิ่งเฉยของคุณทำให้เขาหรือเธอร้อนรน จนอยากวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาให้ไพ่สำรับนี้สื่อพลังงานไปเรื่อยๆเลยนะคะ ที่คุณนิ่งคุณเฉยเนี่ย มันส่งผลต่อคนคนนั้นนะขั้นไหน หมอว่าขั้นสุดนะ ถูกไหมอ่ะ เพราะถ้าไม่ขั้นสุดเขาคงไม่คิดอยากจะกลับมาหาคุณ มาดูความรู้สึกเลยค่ะ ความรู้สึกพลังงานของคนคนนั้นเลย คนคนนั้นเป็นชาวธาตุอะไรบ้างคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้ช่วยสื่อพลังงาน เล่าเรื่องออกมาผ่านภาพ ผ่านพลังงานหน้าไพ่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้หมอจะเปิดไพ่เรื่อยๆเลยนะ เอาเท่าที่ไพ่ท่านอยากสื่อให้คุณรับรู้ มาดูพลังงานของคนคนนั้นกันเลยค่ะ เป็นชาวธาตุอะไร คนที่อยากวนกลับมาในชีวิตคุณน่ะ เป็นชาวธาตุดินค่ะ คนคนนี้ Six of Pentacles เป็นคนที่ใจดีนะ สายเปย์ หมอใช้คำนี้เลย สายเปย์เลยค่ะ เป็นฟิลผู้ให้อ่ะ แต่งตัวดีที่เด่นเลยคือชอบใช้น้ำหอม พลังงานนะคะ ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า พลังงาน ดูแล้วเป็นคนดีนะ เบื้องต้นนะคะ แต่เป็นคนนิ่ง <laughs> เป็นคนดีที่ชอบเป็นคนนิ่ง มา เป็นชาวธาตุลมค่ะ ฟิลพ่อม่าย แม่ม่าย เคยมีคู่ชีวิตมาแล้ว จะมีพิธีไม่มีพิธีได้หมด ความนิ่งเฉยของคุณทำให้เขาร้อนรนจนอยากวนกลับมา ค่อนข้างเป็นคนคีปลุกนะ ผู้หญิงหรือชายได้หมดนะคะ คือด้วยความที่ น่าจะเป็นในด้านของบุคลิกส่วนตัว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่ง เก่งอะค่ะ ต้องเป็นคนที่เข้าถึงจริงๆ คือใช้คำว่าเดาใจคนคนนี้ยากอะ ค่อนข้างยาก เป็นชาวราศีกรกฎค่ะ เป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างเดินทาง อาจจะเป็นเพราะสายงานได้นะ ผูกพันกับยานยนต์ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ทำนู่นเลยอะบนฟ้าอะค่ะ สายการบิน บนเรือก็ได้นะ ทหารเรือ เรือสำราญได้หมด ชาวประมงได้ไหม ได้ค่ะ ชีวิตค่อนข้างเดินทาง เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ ขาลุยขาบู๊อะ ไพ่ขุนศึกอะ คนคนนี้น่าจะโปรไฟล์ดีระดับหนึ่งเลยนะ หน้าที่การงานน่าจะไม่ขี้เหร่นะคะ ถ้าชีวิตยังไม่ถึงจุดพีคจะถึง เป็นคนลุย เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน เป็นคนที่ ต้อง ไม่ถึงขั้นเป็นคน เขาเรียกอะไรอะ ไม่ถึงขั้นเซนซิทีฟอะแต่ว่า ด้วยความที่ภายนอกดูแกร่งอะ อาจจะเพราะงานก็ได้นะคะทำให้คนคนนี้จะต้องดูแข็งแกร่ง คือบางทีต้อง control คนอะ มันจะมาอ่อนปวกเปียกมันก็ไม่ใช่เรื่องเนี้ย คนคนนี้ก็เลยมีบุคลิกเลยมีอะไรที่มันดูแข็ง แม้กระทั่งในด้านของความรู้สึกที่จะแสดงออกกับคนรักอะก็ยังไม่หวานเลยอย่างเงี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นคน แข็งนอกอ่อนในพลังงานนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ โอ้โห เป็นชาวราศีตุลก็ได้นะ เรียนเก่งนะเนี่ย ทำงานดี น่าจะรับราชการ หรือไม่งั้นก็สาย กฎหมายไปเลย ทุกรูปแบบได้หมด มีตำแหน่งอะ C8 ขึ้นนะคะ พลังงาน คนในเครื่องแบบแน่เลยอะ หน้าที่การงานดี ดีมาก เป็นคน มีความยุติธรรมในตัวสูงนะ ละเอียด เป็นคนรอบคอบอะทำอะไรคิดหน้าคิดหลัง เป็นคนใจเย็นสุขุม คุมคนเยอะ หวั่นไหวไม่ได้ แสดงความอ่อนแอไม่ได้ โอ้ น่าจะโปรไฟล์คนมีระดับเลยนะคะเนี่ย Ten of Swords ภาระเยอะ โอ้โห ชีวิตเจอมาทุกด้าน เจอมาทุกแบบ เจ็บสุด ต่ำสุด ขึ้นสุด ลงสุด ทุกอย่างสุดหมดชีวิตคนคนนี้ ตอนนี้คนคนนี้ทรมานมากเลยนะคะ ถ้าคนคนนี้ไม่ได้เจ็บป่วยนะ หรือไม่ได้มีอุบัติเหตุมาย้อนหลังประมาณ 10 เดือน <laughs> 10 เดือน หมอให้ 10 เดือน 10 วันก็ได้นะ <laughs> สดๆร้อนๆ ตอนนี้คนคนนี้โคตรจะทรมานเพราะความคิดถึงคุณอะ คิดถึงคุณ ทำได้แค่รู้สึกถึงคุณเท่านั้น ในชีวิตจริงไม่สามารถที่จะมีคุณไว้ข้างกายได้อีกแล้ว คุณอาจจะเป็นฝ่ายเดินออกจากชีวิตคนคนนี้ก่อน หรือคนคนนี้เดินออกจากชีวิตคุณก่อนก็ได้ หรือว่าคุณคุยกันดีๆนี่แหละ แล้วยุติกัน เพราะมันไปกันไม่ได้ มันต้องเดินคนละเส้นทางอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ณเวลานี้คนคนนี้ เจ็บ เจ็บเพราะอะไรมาดูต่อ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตนะคะ สูญเสียก็ได้นะ สูญเสียคนในครอบครัวที่เป็นสายเลือดอะค่ะ สายเลือดโดยตรงอะ โอ้โห คุณพระ เจ็บปวดเพราะคิดถึงคุณ เป็นชาวราศีมังกร ชีวิตคนคนนี้มีทั้งขาวและดำ หมอบอกเลย คือต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเทาๆอ่ะ ขาวเทาดำ ดำอาจจะไม่เยอะนะคะ อาจจะไม่เยอะแต่ก็มีบ้าง หมอใช้คำนี้เลยนะ หมอให้3สีเลย ขาวเทาดำ Justice Devil เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตำรวจก็ต้องเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับอบายมุขถูกไหมอะ เกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอะ เพราะมันเป็นหน้าที่ไง อันนั้นก็ไม่ผิดนะ พลังงานอย่างนั้นก็คือไม่ผิด เจ็บปวดเพราะคิดถึงคุณอะ เพราะต้องการคุณ เพราะอยากมีคุณไว้ข้างกายอะ มีคุณไว้ข้างกายแล้วก็ต้องมีอีกคนนึงด้วย ไม่ใช่มีแค่คุณกับคนคนนี้2คนนะ ต้องการ <laughs> คือถ้าตามหน้าไพ่มันชัดเจนนะคะ เรา3คน คนคนนี้ต้องการให้มีคุณอยู่ในนั้นด้วย เรา3คน คุณพระ โอ้ เดวิลของแท้เลยค่ะ ไพ่ใบนี้คือเดวิลของแท้ คนคนนี้นะ ภายนอกนี้ดูแบบ น่าเคารพอะ แต่ถ้าเป็นในด้านของความรัก หรือแม้กระทั่งด้านเรื่องของเซ็กส์ อะ หมอพูดตรงๆเลยนะคะ เซ็กส์มันก็ไม่หยาบนะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ คนคนนี้ต้องการให้มีคุณอยู่ในชีวิต แต่ก็ต้องมีอีกคนนึง แสดงว่าอีกคนนึงจะต้องมีอิทธิพลหรือมีพลังงานอะไรที่มันสำคัญเหมือนกัน ซึ่งคนคนนี้ไม่สามารถที่จะ ปล่อยไปได้เช่นเดียวกันกับคุณ โอ้ รักซ้อน รักซ้อนค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะไม่สนใจ ไม่แยแส ไม่เหลียวแล <laughs> คนคนนี้แล้วใช่ไหมคะ ถูกไหมอะ เพราะถ้าคุณสนใจ คุณเหลียวแล หรือพวกคุณยังมีการ พูดคุยกันบ้างอะ คนคนนี้จะขึ้นพลังงานขนาดนี้หรอ เอาจริง แต่ถ้าเป็นกรณีของคุณที่ยังคุยกันอยู่อะ คนคนนี้ก็โคตรจะต้องการคุณเลยนะ ปรารถนาในตัวคุณมาก The Devil ไพ่10ดาบ แล้วก็ Devil ประกบ โอ้โห อ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะ อ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ แสดงว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากเลยนะ ในสายตาของคนคนนี้ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่สวยมากหล่อมาก หรือคุณอาจจะทั้งสวยมากหล่อมากนั่นแหละ คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนบุคลิกแบบไหนก็ตาม ในสายตาของคนคนนี้คุณน่ะดูน่าหลงไหลมาก คนคนนี้หลงไหลคุณมากเลยนะคะ หลงไหลได้ปลื้มคุณมากเลยนะ คุณถูกใจอ่ะ พวกคุณเคมีเข้ากันได้ The Devil หมอมองว่ามันเป็นในเรื่องของเคมีนะ เคมีที่มันตรงกัน จริตอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเทน พวกคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาแน่เลยอะ คนคนนี้ เอาจริงๆนะ ถึงมันจะเป็นความสัมพันธ์3คน แต่คนคนนี้ก็มองคุณดีนะคะ มองคุณดีอ่ะ เหมือนคนคนนี้มีทุกอย่างแล้วอ่ะ มีครบในด้านของวัตถุ ในด้านของอะไรอ่ะ ฐานะ พลังงาน ขึ้นขนาดนี้น่าจะเป็นคนมีตังค์นะเนี่ย เอาจริง แต่สิ่งเดียวที่คนคนนี้ขาด แล้วต้องการคือคุณ หรือคุณเป็นคนที่มีฐานะมากกว่าคนคนนี้ก็ได้นะ ถ้าชีวิตจริงคุณเป็นอย่างนั้นให้คุณระวังนะคะ แสดงว่าที่คนคนนี้ต้องการมีคุณอ่ะ เพราะผลประโยชน์ ถ้าคุณรวยกว่า ถ้าคุณฐานะคุณชัดว่าคุณรวยกว่า คนคนนี้ก็คือต้องการทั้งคุณ ต้องการทั้งผลประโยชน์จากคุณ แต่ถ้าคุณมีเท่ากันหรือคุณมีน้อยกว่าอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็ต้องการคุณเพราะว่า ใช้คำว่ารักได้ไหมอะมัน Devil ไม่ใช่ความรักนะ Devil มันเป็นในเรื่องของ Sex Appeal เข้าใจนะคะ หมอพูดกลางๆ เพราะว่ามันเป็นคลิปรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว คือปรารถนาในตัวคุณอะหมอใช้คำนี้แล้วกัน The Star ยังมีความหวัง คนคนนี้เป็นชาวราศีกุมได้นะคะ หรือคุณก็ได้นะ คนคนนี้ยังรู้สึกว่ายังมีความหวังกับคุณ ต่อให้มันจะดูลิบหลี ต่อให้หวังนั้นมันจะน้อยนิด แต่ตามหน้าไพ่เนี่ย หวังกับคุณมากเลยนะ เอาจริง <laughs> นี่คุณนิ่งไปแล้วนะ คุณโนสนโนแคร์คนคนนี้แล้วนะ เพราะถ้าคุณยังพูดคุยคนคนนี้จะไม่ออกอาการขนาดนี้ แสดงว่าคุณไม่คุยไม่แคร์ไม่เคลียร์ไม่อะไรไม่หือไม่อืออะไม่หือไม่อือของคุณอะเลย ยิ่งทำให้คนคนนี้โคตรจะโหยหาคุณอะตกกลางคืนคนคนนี้จะคิดถึงคุณมาก บางครั้งก็ออกมานั่งมองดาว ถ้าบ้านของคนคนนี้เห็นดาวได้นะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองมากนะ คือถ้าอยู่ในเมืองก็ต้องอยู่คอนโดที่มันสูงๆอะเพราะว่าแสงไฟในเมืองมันเยอะใช่ไหม มันจะมองเห็นค่อนข้างยากพลังงานนะคะ คือมองท้องฟ้าแล้วนึกถึงคุณอะหรือไม่งั้นพวกคุณก็อาจเคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าออกมานอนดูดาวด้วยกันอะแล้วมันเป็นโมเมนต์ที่แบบโคตรจะประทับใจแล้วมันอยู่ในหัวใจมันตราตรึงมันติดตรึงมันยากที่จะลืมมันโมเมนต์กับใครก็ไม่ซึ้งเท่าโมเมนต์กับคุณอย่างเงี้ย คุณเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เฉพาะคุณคนเดียวอะค่ะ คุณมีผลต่อหัวใจคนคนนี้สูงนะ หมอบอกเลย ดูไพ่แล้วมันก็ออกไปทางแนวโน้มว่าเหมือนคนคนนี้จะมากยิ่งกว่าหลงคุณนะ มากยิ่งกว่าแค่ต้องการคุณนะคะ แต่ไพ่ความรักยังไม่ขึ้นไง Three of Swords เลข3มาอีกอะเจ็บปวด ในอดีตนะ พวกคุณเคย ต่างคนหมอใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ว่าใครทำใครก่อนอะตอนนี้ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่าคนคนนี้โคตรจะเจ็บปวดทรมานเลย ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้มีความสุข ตอนนี้เวลานี้ที่ไม่มีคุณแล้ว คุณคิดผิด แต่ภาพภายนอกที่คนคนนี้ต้องให้คนอื่นๆรับรู้อะสาธารณชนรับรู้อะมันต้องสื่ออย่างนั้น มันต้องแสดงอย่างนั้น แต่ในใจนี่โคตรจะเหงาเลย โคตรเหงาเนี่ย ไพ่คนเหงานะคะเนี่ย <laughs> ไพ่คนเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย <laughs> ต้องการคุณ มาอยู่ข้างกายเท่านั้น ไพ่คนเหงาค่ะ เนี่ย เจ็บปวด แต่การสื่อสารน่ะ แสดงออกไม่ได้ไง กลัวคนจับไตได้ พูดง่ายๆยิ่งถ้าคนคนนี้โปรไฟล์ดีนะ เป็นที่รู้จักในสังคมนะ โอ้โห หน้าตามาก่อนค่ะ แต่คุณรู้ ถูกไหม คุณรู้ว่าช่วงเนี้ย คนคนนี้น่าจะ เป็นอะไรสักอย่าง คุณอาจจะรู้สึกถึงคนคนนี้ตังหงิดตังหงิดนะ หมอใช้คำนี้นะคะ หมอใช้คำว่าตังหงิดตังหงิด คือคุณก็รู้สึกแปลกๆ อยู่ดีๆก็นึกเรื่องคนคนนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ไม่ได้คิดมานานละ แล้วคุณก็ไม่เข้าใจด้วยว่าอยู่ดีๆทำไมคุณต้องนึกถึงดื้อๆเลยอย่างเงี้ย ไม่มีปลีไม่มีปี่ ไม่มีขลุ่ยอะค่ะ นั่นแหละ คนคนนี้เหงา เหงาแล้วก็คิดถึงคุณ โอ้ มันเหมือนตอนนี้นะ หมอมองไพ่สองใบติดนี่นะคะ Three of Swords แล้วก็ Knight of Swords เนี่ย ในอดีตคนคนนี้นะ ตอนที่มีคุณในชีวิตอะ โคตรจะไม่แฟร์กับคุณเลย หมอใช้คำนี้เลยนะ เอาเปรียบคุณทุกอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของ คือในเรื่องของการทำร้ายจิตใจคุณอะ ทำทุกอย่างแล้วไม่คิดว่าคุณจะรู้สึกยังไง เหมือนกับว่าคุณรับได้อะ เห็นคุณนิ่งยิ่งทำอะไรก็ได้ที่มันจะทำร้ายความรู้สึกคุณอะ ตอนนั้นทำกับคุณแค่ไหน ตอนนี้คนคนนี้รับผลตอนนั้น ตอนที่คุณเสียใจอะ คุณนึกถึงภาพตอนคุณเสียใจเลย คนคนนี้เจ็บปวด ยิ่งกว่าคุณนะ 3 เท่า แต่ภายนอกการแสดงออก คนคนนี้แสดงออกให้คนภายนอกรู้ไม่ได้ โดยเฉพาะคุณ ด้านที่เป็นด้านอ่อนแอ คนคนนี้จะไม่แสดงออกให้ใครรู้ จะอยู่กับตัวเอง ทรมานไหมอะ คุณร้องไห้ คุณเสียใจ คุณยังปรึกษาเพื่อนได้ แต่คนคนนี้ปรึกษาใครไม่ได้ ภาพลักษณ์ โปรไฟล์ ภาระหน้าที่ The Chariot Justice ถ้าเป็นคนมีสีนะ ถ้าเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์นะ ยิ่งทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าหลุดออกไปมันคือสมัยเนี้ย โซเชียลมันไวอะค่ะ แล้วอะไรก็ตามที่โพสต์ลงโซเชียล มันจะอยู่แบบอมตะนิรันดร์กาลเลย มันจะอยู่ตลอดกาลอะ คนคนนี้คิดเยอะนะคะ ดูแล้วเป็นบุคลิกของคนที่เป็นผู้นำองค์กร ทรมานนะคะ คุณยังระบายออกกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้ไปสื่อสารอย่างนั้นไม่ได้นะ ต้องเก็บไว้ในใจอ่ะ โคตรจะข่มอารมณ์เลย เจ็บปวดมากกว่าคุณค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้มีความสุขดีกับคนใหม่ คนปัจจุบัน no ภาพที่คุณเห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเข้าใจ หมอบอกเลย คนคนนี้ต้องสื่อแบบนั้น แต่หมอก็มั่นใจนะว่าคุณน่าจะรู้ พลังงานนะคะ คุณอาจจะไม่ใช่คนมีเซนส์นะ แต่ด้วยความที่พวกคุณ น่าจะมีในเรื่องของเวลา น่าจะเป็นฟีลของคนที่รู้จักกันไม่ต่ำกว่า หมอให้เลยนะ 5 ปีขึ้น มันจะต้องมีเวลา มันจะต้องได้รู้นิสัยตัวตนของกันและกันน่ะ มันต้องมีระยะเวลาที่คุณโดนกระทำ ถูกไหมคะ 3 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ย ความนิ่งเฉยของคุณทำให้เขาร้อนรนจนอยากวนกลับมา คนคนนี้ตอนนี้นะคะ ใจนะ อยากดิ่งมาหาคุณมากอะ <laughs> ต่อให้คุณอยู่เชียงราย คนคนนี้อยู่สงขลา <laughs> คนคนนี้ก็จะแบบ <laughs> อะไรอะ นั่งเครื่องมาหาคุณเลยอะ <laughs> ยิ่งกว่า The Fast นะคะ คืออยากเจอคุณมากอะ แต่มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ต่อให้พวกคุณอยู่จังหวัดเดียวกัน คนละอำเภอ คนคนนี้นะ หมอพูดจากหน้าไพ่นะคะ คือมันมีไพ่การเดินทางขึ้นหลายใบ คนคนนี้ป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนแถวที่ทำงานคุณอะหลายครั้งละ แถวหน้าบ้านหน้าคอนโดคุณหลายครั้งแหละ หมอบอกเลย หลายครั้ง จะบังเอิญไม่บังเอิญก็ช่าง จะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ช่าง แต่คนคนนี้ผ่าน ผ่าน ไม่เห็นคุณ เห็นหน้าบ้านคุณก็ยังดี ดูแล้วน่าสงสารนะคะ มาดูพลังงานต่อเลย ไพ่อยากสื่ออะไรเพิ่มคะ โอ้โห คุณเจอคนที่โปรไฟล์ดีนะ คุณเนี่ยโคตรจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกทางใจกับคนคนนี้มากเลยนะคะ มากๆอะ สุดอะ หมอใช้คำว่าสุดเลยอะ แต่การปฏิบัติตัวการสื่อสารของคนคนนี้พยายามหลบเลี่ยงความรู้สึกของตัวเองอะที่มันจะสื่อหรือส่งผ่านให้คุณรับรู้อะยิ่งคนภายนอกคนคนนี้ยิ่งต้องเก็บทรงนะ เวลาได้ยินเรื่องคุณ เวลาได้ยินชื่อคุณ สตันนะ แต่ที่สตันคือพยายามคีบลุกตัวเองอยู่ คุณมีอิทธิพลต่อใจคนคนนี้มากนะ เหมือนคนคนนี้นะคะ คบคนมาเยอะอะ แต่คุณเป็นคนที่มีความพิเศษเฉพาะตัวที่มันหาไม่ได้จากคนอื่นๆอะที่เขาหรือเธอได้ไปศึกษาเรียนรู้หลังจากที่พวกคุณยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วอะ คนคนนี้ก็ไปเรียนรู้กับคนอื่นนะ บางคนอาจจะสวยกว่าคุณหล่อกว่าคุณ ดีกว่าคุณ โปรไฟล์ดีกว่าคุณทุกอย่าง แต่ แต่มันไม่ใช่คุณไง <laughs> ไม่งงนะคะ คือมันไม่ใช่คุณน่ะ คือบางทีรูปร่างหน้าตามันก็เป็นปัจจัย มันก็มีส่วนคุณก็ไม่ใช่คนขี้เหร่หรอก เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ เอาง่ายๆไพ่ ขออภัยค่ะ ไพ่สเตนขึ้นเนี่ยก็คือว่า คุณมีความคล้ายคนคนนี้มากในด้านของภาวะความเป็นผู้นำคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของคุณก็ได้นะ หรือคุณมีความเก่งที่คนคนนี้คาดไม่ถึงอะแล้วไม่คิดว่าคุณจะเก่งได้เบอร์เนี่ย ก็ได้นะ มันทำให้คนคนนี้รู้สึกว้าวในตัวคุณอะซึ่งไอ้ความว้าวอย่างนี้แหละ คนคนนี้ไปหาจากคนอื่นไม่ได้ คนคนอื่นไม่มี คนคนอื่นไม่ใช่ คนอื่นๆไม่ใช่ว่าไม่เก่ง คนอื่นๆเขาก็เก่งในแบบของเขาหรือเธอ แต่คุณมันดูเหนือกว่า มันดูล้ำกว่า มันดู Amazing กว่า ซึ่งคนคนนี้ก็ไม่เคยคิดว่าคุณจะเก่งได้ขนาดนี้ คุณต้องเป็นคนมีความพิเศษมากๆ ทำให้คนคนนี้ว้าวได้ <laughs> พลังงานนะคะ โอ้ Emperor โอ้ พวกคุณมีความเป็นคู่กันนะ คุณเนี่ยข่ม <laughs> ไพ่ขึ้นสุดยอดจริง ไม่บังเอิญนะคะเนี่ย คนคนนี้เคยคิดตลอดเวลาว่าจะไม่มีใครมาทำให้หวั่นไหววอกแวกเรื่องความรักได้ จนมาเจอคุณ ชัดไหมคะ ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก คุณเนี่ยทำให้ Emperor หวั่นไหววอกแวก โอ้ คนคนนี้ตำแหน่งดีนะเนี่ย คุณพระไพ่ขึ้นมาได้ไงอ่ะ ไพ่ของข้าราชการทั้งนั้นเลย ไพ่ของนักธุรกิจ ไพ่ของเจ้าคนนายคน ไพ่ของคนมีสีอ่ะ เป็นคนมีบารมีนะ มีอำนาจ มีลูกน้อง สายนักการเมืองก็ได้นะคะ ไพ่เด่นมากเลย โอ้โห เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย คนคนนี้มีธุรกิจหลายอย่าง ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้นะ อาจจะ คือคนคนนี้อาจจะทำอยู่แล้วอะแต่คุณอาจจะรู้แค่ไม่กี่อย่าง แต่คนคนนี้มีเส้นสายเยอะ มีธุรกิจเยอะ connection ดี connection เยอะ คนคนนี้รู้เรื่องคุณหมดเลยนะ รู้เรื่องคุณหมดเลยนะคะ ถ้าพวกคุณอยู่ใกล้ๆกันนะ หมายถึงว่าไม่ได้ไกลกันมากอะรู้ข่าวคราวคุณ รู้ความเคลื่อนไหวคุณ แค่คนคนนี้ คนคนนี้ทำอะไรไม่ทำเองอะพูดตรงๆเลย ให้ลูกน้องทำ มี spy ถามว่าถึงขั้นสืบส่องคุณไหมก็ไม่เชิง แต่เอาเป็นว่ารู้ความเคลื่อนไหวคุณอะ แต่จะทำเป็นนิ่งๆนะ ทำเหมือนไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะ โอ้โห คมในฝักอะค่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน แสดงว่าคุณนิ่งมาก คุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรใดๆตอบโต้หรือสื่อสารให้คนคนนี้รับรู้เลยว่าคุณคิดหรือรู้สึกอย่างไร ถูกไหม หรือไม่งั้นนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะขอโอกาส พยายามเข้าหาคุณแล้วอะ ขอโอกาส หรือว่าเอางานมาอ้างบังหน้าก็ได้นะ แต่คุณรู้ทันไง คุณเป็นสเตรนไง อย่างที่บอกอะคุณมีความพิเศษเหนือกว่าคนอื่นอะ คนคนนี้ไม่เคยเจอคนที่เหมือนกับจะรู้ทันเขาหรือเธอเหมือนคุณ คุณเนี่ยรู้หมดเลย ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ตามสืบตามส่องนะ คุณอาจจะเห็นผ่านๆ หรือคุณอาจจะได้ยินข่าวหรืออะไรก็ตามอะ แต่ถามว่าคุณตั้งใจไหม หมอมองว่าคุณไม่ได้ตั้งใจหรอก เหมือนคุณปลงแล้วอะค่ะ คุณเจอคนที่โปรไฟล์ขนาดนี้อะ คุณเจอคนที่ครบเครื่องขนาดเนี้ย คุณก็รู้อะว่าคนแบบนี้อะ คนอื่นๆก็ต้องหมายตาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ทำใจ คุณก็เผื่อใจ ในเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือเป็นบุคคล ลำดับที่เท่าไหร่ก็ตามนะ สถานะหมอไม่ฟิกนะคะ เพราะว่านี่เรามาดูแค่ว่าที่คุณนิ่งเนี่ย คนคนนี้ ยิ่งร้อนรนอยากกลับมาหาคุณอะ คุณก็เป็น feel สวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะ ไพ่ของคุณอะ ไพ่คุณขึ้นใบเดียวนี่หมอรู้เลย พูดตามไพ่นะคะ <laughs> ชีวิตจริงคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยก็ได้ ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุด คนคนนี้อยากเคลียร์กับคุณนะ ใจจริงๆลึกๆเลยเนี่ย แค่คุณแง้มอะไรบางอย่างที่มันจะเป็นการส่งซิกอะให้คนคนนี้รู้ว่าคุณก็ยังอยากคุยอะโอ้โห คนคนนี้จะโคตรดีใจเลยอะ ตอนนี้คนคนนี้เถียงกับตัวเองอยู่นะคะ ไม่ได้เถียงกับใครเลยนะ เถียงกับความต้องการของตัวเอง เถียงกับความรู้สึกของตัวเองเนี่ย passion มาเต็มไพ่ธาตุไฟอะ มา ขอใบสุดท้ายค่ะ พอละ <laughs> โอ้โห ชีวิต โอ้ ไม่บังเอิญนะคะเนี่ย Hanged Man มันเหมือนมันเป็นช่วงที่พวกคุณต้องต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คนคนนี้ต่อให้ใจจะเรียกร้องปรารถนาร่ำร้องโหยหาต้องการคุณมากเบอร์สุดแค่ไหนก็ตาม แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่สามารถที่จะ action อะไรใดๆกับคุณได้มากไปกว่านี้ ทำได้แค่รู้สึก คนคนนี้เหมือนยอมรับผลของการกระทำหรือการตัดสินใจในอดีตอะ ที่เกี่ยวกับคุณอะหรือยอมรับในการตัดสินใจของคุณก็ได้นะ คือคนคนนี้อาจจะขอโอกาสแต่คุณปฏิเสธเนี่ย คนคนนี้ก็น้อมรับ โอเค จะไม่วอแวให้คุณรำคาญอะ แต่คนคนนี้โคตรทรมานเลยนะ เนี่ย คุณดูหน้าไพ่ทรมานไหมคะ คนคนนี้ทุกข์ใจมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธด้วยวิธีไหน ยิ่งคุณนิ่งไม่มี คำอะไรอะ ไม่หือไม่เอือ คนคนนี้ยิ่งทรมาน มันเหมือนกับตอนในอดีต คนคนนี้ทำอะไรกับคุณไว้อะ ตอนนี้คนคนนี้ก็รับไปเต็มๆเลย แล้วเหมือนคนคนนี้จะรู้ด้วยว่า มันเคยทำไว้กับคุณอะ มันเคยเป็นสิ่งที่คุณเคยโดนอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็พร้อมน้อมรับ พลังงานแบบนี้นะคะ ต้องอยู่กับความทุกข์ใจของตัวเองหลักปีเลยนะ หมอให้หลักปีเลยนะ หลายปีด้วย เอาจริงๆไพ่แฮงแมนเนี่ย คนคนนี้เหมือนรู้ชะตา ไม่โทษใครโทษตัวเอง ดีค่ะ อย่างน้อยก็ยังรู้จักโทษตัวเองบ้าง คนคนนี้ใจอยากกลับมาหาคุณมาก แต่รู้ว่าคุณปฏิเสธ แต่รู้ว่าคุณไม่ต้องการ แต่รู้ว่าคุณไม่ให้โอกาส แต่คนคนนี้ก็ยังมีความหวังนะว่า คือคนคนนี้เหมือนสัมผัสได้ว่าคุณก็ยังผูกพัน คุณก็ยังมีความหวังดีให้บ้างอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนแต่ก่อน แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นตัดรอนเลย แต่ด้วยความที่คุณอาจจะยังโกรธหรืออะไรก็ตามหรือความไม่เหมาะสม ถ้าเป็นเรื่องสถานะเนี่ย 1,000,000%เลยนะ ถ้าพวกคุณติดสถานะกันเนี่ย ก็คือต้องทำใจ ต้องยอมรับ ซึ่งตัวคุณคุณเข้าใจละ ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ ต้องอยู่กับความจริง ถูกต้องค่ะ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะติดในเรื่องสถานะ ความรักที่ดี มันก็ต้องมาพร้อมกับความถูกต้อง ถูกไหมคะ หลักการมันต้องเป็นอย่างนั้น โอเคค่ะ สำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้ เคลียร์ เปิดไพ่เท่านี้พอ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เท่านั้นจะดีกับคุณที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ให้กับทุกคลิปของช่อง Relax Tarot 99 มากๆเลยนะคะ ขอบุญรักษาทุกท่านค่ะ พระคุ้มครองทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้า แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ